สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศ จันทร์ศรีเดียวรับกลับเข้าสู่ Warzone 2.0 โหมด DMZ นะฮะวันนี้เราอยู่กันกับอีกหนึ่ง guide quest ที่แบบสั้นมากๆเลยนะวิดีโอนี้นะครับ ชื่อ quest มีชื่อว่า Toxic Research นะฮะ เชื่อว่าหลายๆคนติด quest นี้หลักๆ แล้วก็น่าจะเป็นการหากุญแจเปิดห้อง Research Center นะฮะ ซึ่งผมก็แนะนำได้เพียงแค่ว่าฆ่า HVT ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ กว่าผมจะหาได้ก็ยากเหมือนกันแหละ หลังจากได้กุญแจแล้วก็ไปเปิดที่ชั้น 2 ของตัวตึกที่เป็นรูปคล้ายๆตัว U ที่ผมแสดงในวิดีโอนะฮะ หลังจากนั้นก็ extract พร้อมกับเอกสารออกมานะฮะ พยายามอย่าเสี่ยงพยายามอย่าตาย กลับมาต่อกันที่ map Al Mazrah นะฮะ ไปที่ Smuggling Tunnel พร้อมกันกับถังแก๊สน้ำมันนะครับ ซึ่งก็หาได้ตามปั๊มทั่วไปนั่นแหละ ไปวางที่จุดวางของจะอยู่บนถนนหากมองจาก map นะฮะ ก็จะเป็นอันจบ quest นะครับ ก็เอาเป็นว่ายังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม แล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันวิดีโอถัดไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ